ห้องลึกตั้งสิบสองเมตรต้อง
แอร์ติดผนังสวยกว่าป๊าครับ
ตั้งแขวนเย็นทั่วห้องกว่า
ติดผนัง
ตั้งแขวน ตั้งแขวน
ใช้แอร์ติดผนังอามิน่าทดแทนได้ครับอามิน่าพัฒนาให้มีขนาด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู ขึ้นไป พลังเย็นไกลถึง สิบสอง เมตร และใช้สาร อาร์ โฟร์ เท็น เอ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้องจะกว้าง ใหญ่ ลึกก็เย็นทั่วห้อง
เย็นเจี๊ยบแต่ไม่แพงปลาปื้ม
ทดแทนแอร์ตั้งแขวน ใช้แอร์ติดผนังอามิน่า
ปัญหาจากเครื่องปรับอากาศแบบเดิมๆยังคงมีอยู่ให้เห็นบ่อยครั้งในทุกๆที่ของชีวิตประจำวัน วิถีชีวิตจะเป็นอย่างไรถ้ายังใช้เครื่องปรับอากาศแบบเดิมๆอยู่ จะมีอะไรมาทดแทนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ สัมผัสนวัตกรรมแห่งความเย็นที่ตอบรับทุกความลงตัวอย่างเหนือระดับจากเครื่องปรับอากาศติดผนังอามีนาทดแทนแอร์ตั้งแขวนที่ส่งลมเย็นได้ไกลถึง สิบสอง เมตรให้เย็นฉ่ำทุกตารางนิ้ว Microtech Smart Care Super Long Flow เทคโนโลยีพลังเย็นจัดในทุกมิติ ปฏิวัติการกระจายลมเย็นแบบเดิมๆทดแทนแอร์ตั้งแขวนได้อย่างคุ้มค่า ด้วยดีไซน์เฉียบเรียบหรูสวยกลมกลืนกับห้องประเภทต่างๆอย่างลงตัว นวัตกรรม Super Long Flow ที่ผนวกไว้ในเครื่องปรับอากาศติดผนังของอามีนาช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่การตั้งวาง ทั้งยังติดตั้งง่ายและประหยัดเวลาด้วยงบประมาณที่ใกล้เคียงกับการซื้อเครื่องปรับอากาศแบบตั้งพื้นหรือแบบแขวนซึ่งต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางมากและติดตั้งลำบาก Super Long Flow ปฏิวัติความเย็นใหม่ด้วยขนาดความเย็น สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บี ที ยู เป็นครั้งแรกของระบบเครื่องปรับอากาศในประเทศไทย พร้อมด้วยมอเตอร์คู่และ blower คู่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยกระจายลมเย็นได้ทุกทิศทาง ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของห้อง จึงให้ความเย็นสบายทุกตารางนิ้วในรัศมี สิบสอง เมตร ด้วยสามนวัตกรรมเด่นอันเป็นเบื้องหลังความเย็นฉ่ำที่กระจายความเย็นไกลถึง สิบสอง เมตร จากระบบ Twin Motor Fan Coil and Twin Blower มอเตอร์อันทรงพลังสองลูกที่กินไฟน้อย หมุนผ่าน blower ขนาดใหญ่สองลูก ที่พัฒนาให้ครีบใบพัดเอียง ตักลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้ลมที่ส่งผ่านจากปากกริลของเครื่องกระจายลมเย็นได้ไกลถึง สิบสอง เมตร อย่างไร้เสียงรบกวน ระบบ Big Vertical and Horizontal Air Blades ใบปรับลมยาวขนาดใหญ่ ทั้งใบบนและใบล่าง ปรับทิศทางลมได้ดังใจ และใบปรับลมตามแนวนอนที่จัดวางตามหลักอากาศพลศาสตร์ ลดแรงเสียดทาน จึงส่งลมออกมาได้เงียบสนิท ช่วยบังคับทิศทางลมได้ไกลถึง สิบสอง เมตร ทั้งตามแนวยาว ซ้าย ขวา จนถึงสุดปลายห้อง ระบบ Big Evaporator Coil แผงคอยเย็นขนาดใหญ่ กว้าง สี่สิบหกจุดสอง เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร จึงมีพื้นผิวทำความเย็นมากกว่า โดยมีชิ้นคอยดัดโค้งถึง สี่ ชิ้น ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับตัวเครื่อง ช่วยลดแรงเสียดทานภายใน เครื่องจึงเงียบสนิท ความเย็นจึงเต็มเปี่ยม เพื่อทำให้ห้องขนาดใหญ่ที่กว้าง ยาว ลึก เย็นได้ทันใจ ด้วยคุณสมบัติเด่นของ Super Long Flow สุดยอดเทคโนโลยีแห่งความเงียบ ประหยัดไฟ คงทน และเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น เครื่องปรับอากาศอามีนามีเลขอุณหภูมิเห็นเด่นชัดที่หน้าปัดเครื่อง เพื่อให้ทราบความเย็นของอุณหภูมิ ให้สามารถปรับอุณหภูมิได้ง่ายตามต้องการ ช่วยในการประหยัดไฟได้ดีอีกทางหนึ่ง อามีนาได้พัฒนาเครื่องปรับอากาศให้ใช้งานง่าย ทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง และยังประสานเทคโนโลยี Nano Copper Nano Silver และ Activated Carbon ที่มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพในการกำจัด และยับยั้งการแพร่กระจายแบคทีเรียในอากาศ และทำให้อากาศที่ผ่านสะอาดกว่า ช่วยขจัดกลิ่น และย่อยสลายโดยอัตโนมัติ คงทนต่ออายุการใช้งาน จากดีไซน์ทันสมัย เรียบหรู ดูภูมิฐาน ผิวหน้าเรียบง่ายต่อการทำความสะอาด และระบบ Smart Care System เทคโนโลยีเพื่อการถอดล้างด้วยตัวเอง กับ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณทำได้สบาย การทำความสะอาดในจุดที่คุณทำได้เองภายในบ้าน อามีนาประกอบด้วยเทคโนโลยีเด่นจากแผงคอยเย็นมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากขึ้นด้วยชั้นคอยดัดโค้งสี่ชิ้นจึงเพิ่มจำนวนท่อทองแดงและฟินอลูมิเนียมได้มากขึ้นเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการถ่ายเทความร้อน แผงคอยเย็นสีฟ้ามีระบบป้องกันน้ำแข็งเกาะที่คอยเย็นเมื่ออุณหภูมิที่คอยต่ำกว่าศูนย์องศาท่อทองแดงที่แผงคอยเย็นมีรอยเกลียวอยู่ด้านในท่อทำให้น้ำยาทำความเย็นวิ่งในท่อมีประสิทธิภาพการถ่ายเทความร้อนได้สูงสุด โครงสร้างตัวถัง condensing ทนทานทำจากโพลิเมอร์ที่ทนแสง ยู วี มีน้ำหนักเบา พร้อมแผงคอยร้อนเคลือบสารพิเศษที่ป้องกันกรดด่างและไอจากชายทะเล และระบบ เอ ไอ ซี เอส ที่ควบคุมความสามารถในการระบายความร้อนของ condensing โดยเปลี่ยนจากความเร็วของรอบพัดลมระบายความร้อนให้เหมาะสมกับอุณหภูมิภายนอกจึงทำให้เสียงพัดลมเงียบและประหยัดพลังงาน Anti-Bacteria Protection Microban นวัตกรรมของเครื่องปรับอากาศอามีนาซึ่งได้รับลิขสิทธิ์เพียงรายเดียวในประเทศไทยที่ใช้ไมโครแบนเพื่อยับยั้งแบคทีเรียเพื่ออากาศที่สะอาดกว่าตลอดอายุการใช้งานสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย โดยการผสานไมโครแบนจากอเมริกาเข้าไปในชิ้นส่วนพลาสติกในขั้นตอนการผลิตจึงคงทนถาวรไม่หลุดออกหรือล้างออกปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างและไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันไมโครแบนได้ประสานเข้าไปในเครื่องอุปโภคบริโภคทั่วไปซึ่งเป็นที่ยอมรับในทุกวงการธุรกิจอุตสาหกรรมทั่วโลก อามีนาได้สร้างสรรค์เครื่องปรับอากาศที่มีคุณภาพมาตรฐานออกมาหลากหลายแบบเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้อย่างทั่วถึงและพึงพอใจที่สุด โดยในกระบวนการผลิตเครื่องปรับอากาศนอกจากมีเครื่องจักรทันสมัยในการผลิตแล้ว เรายังมีศักยภาพความพร้อมในการออกแบบและผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆของเครื่องปรับอากาศเองเพื่อรองรับชิ้นส่วนอะไหล่ได้ตลอดอายุการรับประกัน จากรูปแบบและคุณสมบัติอันหลากหลายด้วยประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศอามีนาที่สามารถสนองตอบความต้องการทุกประเภท ไม่ว่าที่พักอาศัยหรืออาคารประเภทใดจะได้รับอากาศที่เย็นสดชื่นอย่างทั่วถึงตลอดเวลากับทุกวันทุกๆครอบครัวกับกิจกรรมประจำวันอันสุขสดชื่น ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศอามีนาที่ตอบรับทุกความลงตัวอย่างเหนือระดับในทุกพื้นที่การใช้งานให้ความเย็นได้อย่างทันใจทั่วทุกตารางนิ้ว ลืมได้เลยกับเครื่องปรับอากาศแบบเดิมๆเมื่อได้สัมผัสนวัตกรรมความเย็นใหม่จากเครื่องปรับอากาศติดผนังอามีนา Super Long Flow ทดแทนแอร์ตั้งแขวนส่งลมเย็นไกล สิบสอง เมตรที่จะทำให้คุณเย็นประทับใจและเป็นสุขกับทุกบรรยากาศของการทำงานและทำกิจกรรมประจำวันต่างๆได้อย่างสบายใจ เพียงคุณแจ้งการบริการเครื่องปรับอากาศอามีนาโทรหาเราได้ทันทีวันนี้เราบริการด้วยใจฉับไวเที่ยงตรงจาก call center ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เรามีทีมงานคุณภาพที่พร้อมบริการอย่างรวดเร็วทันใจ ทั้งบริการส่งมอบสินค้าที่ตรงตามกำหนดเวลาในทุกพื้นที่ รวมถึงการให้บริการซ่อมด่วนทันต่อความต้องการจากทีมงานมืออาชีพอันเป็นการสร้างความพึงพอใจสูงสุดแก่ลูกค้า เครื่องปรับอากาศอามีนาจะทำให้บรรยากาศรอบตัวของคุณเปลี่ยนไปด้วยความสุขสดชื่นอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความมีประสิทธิภาพ จากนวัตกรรมความเย็นใหม่ ที่มอบเป็นของขวัญชีวิตได้อย่างลงตัว